ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง อยากจะรู้ไหมว่าตัวไหนขาดก็มิเตอร์วัดดูถ้าไม่วัดดูก็เอามิเตอร์ไปวัดไฟมันก็รู้แต่ว่าต้องดูก่อนว่าตัวไหนมันขาดนี่สองตัวเนี่ยมันมีเทคนิคมากมาย แต่ว่าเสียงมันแตกเสียงมันแหบนี่ดูก่อนสองตัวนี้นะครับนะเพราะว่ามันมานี่ไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะครับ เติมมา มิเตอร์ตั้งคูณหนึ่งนะครับ เตอร์ขามิเตอร์บ่มีละไอ้ สมบุกสมบันยังบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ ดู แอดจัดก่อน ไป ดู R โอ้ยดีอยู่ R ตัวนี้ ตัวนี้ขาดใช่ไหมตามปกติมันต้องอย่างนี้ดิ R 0.5 โอห์มดูดิ อ่ะนะ เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้ <coughs> ขอไป นี่ ขาดจริงเปล่าเหรอ นั่น ดูครับเพื่อน ดูครับขาดจริงเปล่าครับดูครับ ต่อจากนี้นะครับผมกำลังทำอยู่ใครมีคาถาอาคมอย่าแกล้งกันนะครับ กำลังจะถอด R ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ขาดจริงเปล่าครับ การถอดอย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้ไอ้ที่ดูดตะกัวอะไรหรอก ให้ความร้อนแล้วก็ถอดลงมา นี่ ซูมมากเกินไปครับ นี่ ขาดไหมครับ ไม่รู้ มิเตอร์ครับ นั่น เห็นไหม เห็นไหม มันขาด ปกติมันก็ต้องขึ้นโอ้ย ฉันไปกัน อะไรวะ เอา นั่นน่ะ เห็นไหมครับ ขาด ทำไงอะทีนี้เอา R มาใส่ครับ 0.5 โอห์ม 5 วัตต์ ใส่ครับเพื่อนเราใส่ดูครับดู R 0.5 วัตต์แล้วแต่รูปทรงมันนะครับแต่เป็น R กระเบื้องเด้อ เดี๋ยวตัวเล็กใส่นะครับมันจะร้อนแล้วมันจะไหม้นะตัวนี้มัน5วัตต์นะครับมันจะมีรูปทรงยืนแล้วรูปทรงนอนได้ด้วยแบบนี้ ได้หมดนะครับความหมายเดียวกันนะครับ 0.5 โอห์ม 5 วัตต์นะครับ ใส่ R เข้าไปแบบนี้ครับ เสียบปลั๊กครับ โมช็อตหมดแล้วไม่ช็อตนะครับ รีเลย์ลั่นครับแต่ไม่ก็แก๊กเลยนะดูครับฟังเสียงครับฟังเสียง ใช้งานได้ ใช้งานได้ ทำให้ดูหน่อยได้ไหมวิทย์ถอดออกมาเนี่ยเอาเนี่ย ดู เปิดสวิตช์ <coughs> โอ้ยมาท่านกินยาอยู่ ดูครับดู ข้างที่ใช้งานได้ ข้างที่เสียงแหบ ต่ออาเข้า โอ้ โอ้ยหลุดใจ
ถ้าได้เป็นเมียของพี่มันคงจะ
เห็นไหมสุดยอด สุดยอด หาเห็นจุดเสียไปที่เรียบร้อย เป็นไงครับเพื่อนสุดยอดไหม ว่าใส่ครับทีนี้ ก็จบงานมั้ง เนาะ หาเห็นจุดเสียแล้ว เพื่อนคิดเห็นประการใดครับ การนำเสนอแบบนี้พอเป็นไปได้ไหมครับเพื่อน <coughs> เสียงแหบก็ยังมาเว้าเนาะครับว่าเฮ้ ได้เบิดก็ยังว่าซ่องสร้างวิทย์ได้เบิด ได้เบิดไอ้ บ่ต้องไปรักการอิหยังดอกไอ้ซ่อมแล้วก็คือแล้ว ซ่อมแล้วก็ประกอบดูแลดีๆปัดฝุ่นปัดหยังดีๆจบเลยมีหยัง ฟังเพลงกันตัวไอ้ปัดฝุ่นออกน้ำจังซี่น้ำมันลมมันจังซี่ ได้เนาะ ต่อยอดเอา ขาดไหนอะไรพี่ ตัว ปานนั่นเอาปานนั่นนะ ปานนั่นแหละเอา มันสมกับพี่น้องโอนค่าเป็กมาซอยได้ไหมเนี่ยเอา ไหนล่ะ โอ้ยอ่านเป็นสี่บ่ทั้งในนี่ โอ้ยแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะเพื่อนเอ๋ย นี่ไงนี่ไง โอ้นี่ไงนี่ไงมันไม่ โอ้ยมันก็ตกลงไป นี่ เห็นไหม โอ้ขาดจนไหมแบบนี้เลยนะครับลวดตัวนี้มันเป็นลวด ที่มีความต้านทานนะเพื่อนเลย นี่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  เห็นไหม นะครับเห็นไหม เห็นรอยดำๆมันไหมครับ มันจะมาดูเล็บนะดูจุดดำๆมันอ่ะเอ้ย ระบายความร้อนด้วยกระเบื้องเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ R เข้าไปเด้อแบบนี้เด้อ นะครับชัดเจน เพื่อนครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ เสียงว่ามันเปรียบเทียบ กระสร้างด้วย เห็นไหม ตัวนี้พิมพ์ว่า5วัตต์ 0.5 โอห์ม J ตัวนี้5วัตต์ R 5J ความหมายเดียวกันนะครับ ตัวนี้ 0.5 เขาก็พิมพ์ว่า R 0.5 เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพิมพ์แบบนี้ก็ความหมายเดียวกันนะครับคือ 0.5 โอห์มนะครับนะ J คือความผิดพลาดนะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับใส่เข้ามาอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า R มันคนละรูปทรงแต่ความหมายมันก็เดียวกันนะครับ ขาดไปตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนออก2ตัวเลยก็เนื่องจากว่าตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าภายในเขาจะเป็นยังไง นะครับก็มันอยู่วงจรเดียวกันข้างเดียวกันมันมีปัญหาก็ตัวหนึ่งมีปัญหาได้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับนะ เพื่อความคักนะครับเดี๋ยวผมก็ประกอบเข้าไป เจ็บคอก็ยังพูดอยู่ จัดไป นะครับรีเลย์ก็ลั่นครั้งเดียว ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวปัดฝุ่นทำความสะอาดก็ประกอบเข้าไปนะครับ ไม่ตัดแล้วนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้
เดี๋ยวนี้ยังทีเดี๋ยวละโน้น้องจะเฝ้าหลายหรือเด้ซอง
อาการเสียก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับวิธีการตรวจเช็คในเครื่องนี้ก็ดังที่เพื่อนเห็นเลยครับ สำหรับเรื่องทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ต้องลาจากไปนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งบนแสงไฟมันใสจ้าอยากมาให้เด้อแม่ใหญ่ เดี๋ยวนี้อย่ามานั่งนั่นไกลๆอย่าสู่นั่งนั่นบังเสานั่งบังเงาลูกเด้อนั่นระวังวงเจ้าลำไม้ ใส่ใจพวกผู้ชายสมัยนี้มือไว้เมาบ่มอ